เราจะไปเรื่องการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชนอายุไม่เกิน 12 ปีนะครับที่สนาม KK แพรกระสา จังหวัดสมุทรปราการนะครับก็มีการแข่งขันฟุตบอลระดับ รุ่น 12 ปีนะครับชื่อรายการจูเนียร์คัพ 2020 นะครับปรากฏว่าก็มาร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น 12 ทีมนะครับ ในคู่ชิงชนะเลิศนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างวัดกู้จูเนียร์หรือว่าเยาวชนจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดในเสื้อสีชมพูนะครับเจอกับทางด้านจากแดงนะครับก็อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับเกมนี้ก็สูสีนะครับในช่วงต้นเกมแต่ว่าทางด้าน วัดกู้จูเนียร์นะครับหรือว่าเยาวชนจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยก็มีประสบการณ์เกมมากกว่านะครับก็เอาชนะไปถึง2-0นะครับก็ได้ครองถ้วยและก็เงินรางวัลด้วยนะครับ ในการมอบถ้วยรางวัลก็มีดร.สายันแสงวงศ์นะครับท่านก็มาเป็นประธานมอบถ้วยรางวัลนะครับเราไปติดตามบรรยากาศและบทสัมภาษณ์กันครับ
การแข่งขันฟุตบอลจูเนียร์ครับครั้งที่ 1 ก็เดินทางมาถึงรอบ final หรือว่าชนะเลิศขอเรียกแสดงความยินดีกับน้องๆจากทีมโรงเรียนวัดกู้ที่สามารถฟันฝ่ามาถึงทีมสุดท้ายแล้วก็คว้าแชมป์ไปนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทีมอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นอันดับ 4 3 2 1 นะครับที่ได้รับรางวัลไปก็หวังว่าถ้วยรางวัลใบนี้จะไปต่อยอดต่อเติมในเรื่องของขวัญและกำลังใจของน้องๆทีมโรงเรียนวัดกู้ได้ไป สะสมส่งเสริมประสบการณ์หรือว่าเพิ่มพลังในการเล่นฟุตบอลให้ดีให้ก้าวไปสู่ ทีมชาติอนาคตข้างหน้านี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็แสดงความยินดีทั้งทีมงานสตาฟโค้ชและนักเตะทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ชื่นชมทีมวัดกู้ได้แชมป์นะครับก็ขอแสดงความยินดีและชื่นชมในความสามารถของเด็กๆของทุกท่านนะครับก็ชื่นชมจากใจอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ก็ดีใจนะครับขอขอบคุณนะครับรายการดีๆในวันนี้นะครับที่ให้เด็กๆมาสู้กันตั้งแต่เช้าก็สนุกสนานนะก็วันนี้ทีมวัดกู้จูเนียร์นะครับก็สามารถทำให้โค้ชปื๊ดแล้วก็ผู้ปกครองของเรานะครับภูมิใจแล้วก็หัวเราะ พร้อมไปกับเสียงสนุกนะครับ วันนี้นะครับเล่นได้ดีมากเล่นได้ตามเกมนะครับก็ต้องขอบคุณผู้ฝ่ายจัดแล้วก็ขอบคุณโค้ชปื๊ดนะครับวันนี้ผมมาแทนโค้ชปื๊ดนะครับขอบคุณมากครับ
ความรู้สึกในวันนี้ครับเกมรู้สึกจะเราเป็นรองครับในระบบเรื่องทีมเพราะเรารวมตัวกันมาครับเขาซ้อมอยู่ด้วยกันตลอดเขาเดินสายตลอดเนี่ยวัดกู้ใช่ไหมความชินสนามด้วยอะไรก็ต่างกันครับของเรารวมทีมมาได้ถึงขนาดนี้ถือว่ายอดเยี่ยมครับสำหรับเด็กๆทางผู้ฝ่ายจัดการแข่งขันครับ ที่ต้อนรับและสนามที่อยู่ในความพร้อม ถ้ามีโอกาสคงได้มาใหม่ครับ
นั่นแหละครับก็เป็นทีมแชมป์และรองแชมป์นะครับวันถัดไปนะครับเราจะนำทีมน้องๆระดับเยาวชนนะครับที่เราสัมภาษณ์ไว้นะครับมานำเสนอกันนะครับส่งท้ายเบรกนะครับเป็นแมตช์พิเศษนะครับหลังจากจบกิจกรรมรุ่น 12 ปี คราวนี้ก็เป็นรุ่นผู้ปกครองแล้วนะครับทางด้านสมุทรปราการจูเนียร์นะครับบรรดาคุณพ่อก็มาเตะฟุตบอลครับกับทีมลูกหนังติดล้อสปอร์ต TV ของเราปรากฏว่าเกมนี้ก็จบกัน3-3ครับชื่นมื่นกันเหลือเกินครับเราลากันตรงนี้เลยนะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
ผมสายันแสงวงศ์ครับประธานที่ปรึกษาลูกหนังติดล้อสปอร์ต TV แล้วก็ประธานสโมสรฟุตบอลสมุทรปราการยูไนเต็ดวันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับในทีมลูกหนังติดล้อนะครับขอชื่นชมและขอบคุณในทีมของ VP สมุทรปราการยูไนเต็ดหรือว่าสมุทรปราการจูเนียร์หลังจากที่เรามีการแข่งขันกันในเรื่องของลูกหลานนะครับเยาวชนในรุ่น 12 ปีนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจนจบการแข่งขัน พอหลังจบการแข่งขันแล้วก็มีการฟุตบอลแมตช์พิเศษนะครับที่เรามีโอกาสได้เอาทีมลูกหนังติดล้อนะครับมา เชื่อมความสัมพันธ์ทางไมตรีนะครับในเรื่องของเชิงฟุตบอลวันนี้ผลแพ้ชนะเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องรองครับเรื่องที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพร่างกายวันนี้เกมสนุกมากผลการแข่งขันนี่3-3เหมือนยอมกันยังไงไม่รู้ฮะแต่ว่าก็เล่นกันซะหอบนะครับแต่ก็ต้อง ได้แสดงถึงทักษะของฟุตบอลแล้วก็เล่นกันสนุกมีทั้งระเบียบวินัยนะครับ
ครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา เตะในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันครับ ขอโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
เชิญผ่านพี่ยันไปนะ เดี๋ยวมีอีกแมตช์หนึ่งเดือนหน้า
ขอบคุณพี่ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยโอ้โห ขอบคุณมาก ขอบคุณครับพี่
ก่อนเลยเนี่ย สุดยอด สกอร์ล็อกไว้ป่ะ
โกลเด้นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใจอยู่นะ